โอเคอันไหนก่อนลูก ดูซิอันไหนก่อน ทีแรกต้องทำไมวาดรูปทำไมคะ
วาดรูปก่อน
มันเลอะใช่ไหม
มันเด้อ
เลอะมากอัน number one เสร็จแล้วทำไมลูกต้องไปทำอะไรก่อน
ล้างมือ
เออล้างมืออัน number two ตรงไปเลย เออเสร็จแล้วก็คือต้องทำอะไรเช็ดมือ
เช็ดผ้า
number three ค่ะ สองโค้ง โค้งที่หนึ่งไปเลย โค้งที่สองโค้งไปเลย เออเสร็จแล้วก็ถึงจะกินข้าวได้ number
ให้ฟู
four เออเขียนชื่อก่อนพี่ฮักเกน เขียนเลยฮักเกนระวังเปื้อนลูกสกปรก ไม่เอาลูกเขียนดีๆค่ะ ฮักเกนครับ ไม่เอาลูกฮักเกนอยากไม่มีมือเหรอไม่มีมือ
ใช้อะไร
ก็ใช้ปากคราวนี้ต่อไปไม่มีมือโดนตัดนี้ไปเลยนะ อ่ะเขียนดีๆลูก เขียนชื่อพี่เกนดีๆลูก เขียนดีๆไม่ต้องตัวใหญ่มาก H A สวยๆเหมือน triangle
ฟังเพลงก่อน
แล้วก็ตัว G ค่ะ เขียนตัว G ดีๆลูกตรงๆหน่อย เขียนขึ้นดอยอีกละ E เขียนตัว E เลย E A ลืมขีดข้างบนสุดนะ อันแรกอะ่ะ ก็ตัว N เอ้ยเก่ง
ใช้เสือยัง